ไล่บทไล่เบียดไล่เซนเตอร์ไล่กันมาสูสีดูดีจูจีคุกกี้มองตามสายตาชาละวันกับเอกชัยใครดีใครอยู่
แล้วประมาณ500เมื่อนั้นบอกว่าใครดีใครอยู่ใครหมดกันไปว่าแล้วเอกชัยนาวาบอกว่าผายแรงแซงจี้มาจากคนเดือนต่างคนเดือนต่างคนเดือนมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีนี่ครับว่าเอกชัยนาวาอยู่ฝั่งนู้นล่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้อยู่ทางบ้านหัวดงก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนเดือนเรือเทศบาลเจอเรืออบตเรืออบตเจอเทศบาลกับเรือพระไม่เกี่ยวเรือตำรวจทหารก็ไม่เกี่ยวนั่งเชียร์ที่เขียนอยู่ข้างหลังล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีเอกชัยนาวาขอนายกเอกชัยบอกว่าลุสนีผายแรงแซงนี้จะดีรอดปลอดภัยเมื่อเช้า ชาละวันบอกว่าของคุณสติที่นี่มาว่าพักบอกว่าคุณสติบอกว่าบอสใหญ่ของบริษัทบอกว่าเบียร์ซื้อภายแรงแสงมีมาจากคนสันจากคนมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอลชาละวันชาละวันว่าอย่างไรล่องน้ำเมื่อภายแรงแสงหนีที่รับมาไปเมื่อลำเอกชัยนาวาเคาะเคาะเคาะเลย
เอาเลยพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรไม่ดูไม่ได้จังหวัดพิจิตรไม่ดูไม่ได้ชาละวันเคาะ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 ดูดูในเที่ยวแรกเอกชัยนาวาเอาชนะไปได้เที่ยวนี้ดูด้วยเอกชัยเอาชนะได้หรือไม่ดูตัวดูด้วยชาละวันตะวันไล่คนไล่เจไล่เจไล่แจ็คมาชาละวันตะวันลงน้ำเงินเคาะเคาะเคาะบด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 ดูด้วยเอกชัย
อ๋อ แล้วในชาละวันเริ่มจะเคาะเคาะเคาะจะตีแรงแซงจะแซงได้หรือไม่ได้จะมีสามเที่ยวหรือไม่เอาแล้วชาละวันจะตีจะตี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 เอาแล้วไทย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 
เส้นชัยแล้วชาละวันก็เสร็จกบละครครับกรรมการไม่รอช้าตัดสินที่เรือที่ร่องน้ำแดงเอกชัยนาวาตบละครชนะครับเที่ยวนี้
เรือขมิ้นทองไม่ต้องขึ้นไปเข้าเทียบทุนไกลทองไม่ต้อง